สวัสดีครับผม วันนี้ผมต่อจากช่อง EXOTIC HOME นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการจัดกล่องเลี้ยงแมลงสาบดูเบียนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ ก็จะเป็นอ่ากล่องเจาะรูอย่างนี้นะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้ครับ เจาะรูด้วยนะครับ อย่างที่สองครับ เราจะเป็นแผงไข่ครับ แผงไข่ แผงไข่กระดาษนะครับ ใครไม่มีใช้เป็นกล่องม้วนๆเอาได้นะครับ อย่างที่สามนะ ครับก็จะ
If you find the one, you should never give her up.
เป็น พวก อาหารนะครับ
I think it's the way life changes when in love, yeah.
อาหารนี้จะเป็น อาหารไก่เล็กนะ ครับใครไม่มี ใช้เป็นอาหาร หมาได้นะครับได้เหมือนกัน
I surround my soul with the positivity.
นี่นะครับ อันเล็กนะ
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
ได้ไม่เล็ก อันต่อไปนะ ครับ จะเป็น
These days I don't worry about much.
ถ้วย ให้น้ำนะครับ
I think we should have some more fun.
นี่ครับ ถ้วย ให้น้ำผมจะใส่ เป็นฟองน้ำนะครับเอาไว้
I still dream about the days when we were young.
น้องจะได้ ไม่จมน้ำนะครับ
I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
แล้วนี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวน้องแมลงสาบดูเบียครับ
Lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
อันนี้ผมเจอมา จาก Shopee นะ ครับรู้สึก จะชื่อร้านว่า Lady Sue มั้งนะครับ
The ones we keep close, we should never let go.
นี่ครับ
So tell me who you love, baby.
น่าชื่อ Lady Sue แหละ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
ผมเจอจากใน Shopee ครับ ลองไปหาดูกันได้มีขายทั่วไปเลย
Breathe slow,
โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกล่องกันเลยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรานำกล่องมานะครับ เราเปิดฝานะครับ แล้วเราก็เอาถ้วยน้ำกับถ้วยอาหารนะครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้จะเป็นถ้วยอาหารนะครับ ใส่ลงไป เอาถ้วยน้ำใส่ลงไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้วยน้ำใส่ลงไปเลย แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเอาแผงไข่มาฉีกนะครับ ฉีกเป็นชิ้นนะครับ ฉีกแล้วเราก็ใส่ลงไป ใส่ใส่ให้มันทับๆกันนะครับ ไม่ต้องใส่ให้มันไปดีนะครับ เดี๋ยวน้องจะไม่มีที่หลบอยู่ ฉีกๆกันไป ฉีกๆไป ส่วนแมลงสาบดูเบียครับ มันเป็นแมลงสาบที่ออกลูกช้านะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่าราคาดีเลยนะครับ ราคาดีมาก ถ้าแมลงสาบดูเบียเนี่ย เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้เลย ตัวใหญ่นะครับ ผมเลี้ยงให้พวกเบียร์ดากอนกินนะครับ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาครับ ถ้าอยากให้ผมสอนวิธีการเลี้ยงเบียร์ดากอน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้องแมลงสาบของเราเนี่ยครับ มาใส่กันเลย นี่ครับ แมลงสาบดูเบียจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ รู้สึกจะเป็นแมลงสาบที่ใหญ่เกือบที่สุดในโลกหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าอันที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะเป็น มาดากัสการ์ก็ไม่รู้นะ
If you find the one, you should never give her up.
ผมไม่ผมไม่ได้ศึกษา จริงจัง
I think it's the way life changes when in Yeah, I surround my soul with the positivity.
นั่นนะครับ พี่เขาให้อาหาร มาด้วยไม่แน่
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
ไม่ แน่ใจว่าเป็นอาหารอะไร นะครับ
These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, oh, oh.
นี่หน้าตาประมาณนี้นะครับ
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
เดี๋ยวผมหยิบน้องขึ้น มาให้ดูนะครับ
The ones we keep close, we should never let go.
ส่วนแมลงสาบพวกนี้นะ ครับ ถ้าตัวเมียจะไม่มีปีกนะครับ
So tell me who you love, baby.
ถ้าตัวผู้จะมีปีกนะครับ
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world,
อันนี้น่าจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าน่าจะยังเล็กอยู่ นี่ครับน้องจะหน้าตาเหมือนแมลงสาบบ้านนะครับ แต่จะตัวใหญ่กว่านิดหน่อย
Breathe slow, baby, yeah.
อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันยังตัวเล็กอยู่ มันไม่ใช่ตัวใหญ่ การแยกเพศตัวใหญ่นะครับ ก็คือจะต้องเป็น ถ้าเป็นเพศผู้จะตัวเล็กกว่าตัวเมียและจะมีปีกครับ แล้วตัวเมียจะไม่มีปีกครับ แต่ไอ้พวกนี้มันจะไม่ค่อยบินนะครับ ปกติมันจะเดินวิ่งเล่นไว้เรื่อยๆ ทำไมตัวนี้นิ่งๆโอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังหนวดยังขยับอยู่ ภาพอาจจะเบลอหน่อยนะครับ กล้องผมมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่ครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์ แชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมต่อ EXOTIC HOME ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ